ผมไม่ได้แคร์หรอกคุณจะเก็บภาษีผมเท่าไหร่ คือหมายความว่าบางพรรคอาจจะอยากแจกเงินมาก บางพรรคอยากแจกเงินน้อย บางพรรคอาจจะอยากขึ้น แวต บางพรรคไม่อยากขึ้น บางพรรคอาจจะลดภาษีรายได้นิติบุคคล บางพรรคอาจจะขึ้นภาษีรายได้บุคคลธรรมดา บางพรรคอยากจะเก็บภาษีกำไรจากหุ้นซะอีก ผมก็ไม่ได้อยากจะจ่าย มันไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมไม่เคยลงทุนในหุ้นแล้วได้กำไรนะฮะจนถึงทุกวันนี้เงินซึ่งเคยเล่นหุ้นไปก็เละเทะฮะไม่ได้ได้อะไรกลับคืนมา เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เคยกังวลเรื่อง capital gains tax ในไทยแล้ว เพราะว่าตลาดหุ้นไทยมันทำกำไรไม่ได้ มันไม่มี upside แต่ว่านักวิเคราะห์ชอบใช้คำว่า upside เพราะฉะนั้นผมไม่แคร์เรื่องนโยบายเศรษฐกิจเลยพูดตามตรง แล้วผมไม่เชื่อด้วยว่านักการเมืองจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้มากขนาดไหน แต่ว่าสิ่งเดียวที่ผมกังวลที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้ก็คือว่าสิ่งหนึ่งซึ่งนักการเมืองทำได้เนี่ยถึงแม้ว่านักการเมืองไม่สามารถทำเศรษฐกิจใน private sector ให้ดีขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับ private sector เองเนี่ยแต่ว่าการที่จะทำให้ระดับของหนี้สาธารณะสูงเกินควรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในฝีมือของนักการเมือง เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมกังวลคือหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ที่ขึ้นพร้อมกับหนี้ครัวเรือน ซึ่งอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับภารกิจของผู้ซึ่งไปคุมนโยบายเศรษฐกิจนั่นแหละว่าคุณจะคุมหนี้สาธารณะไม่ให้บานอย่างไร แต่ประเด็นที่ผมบอกว่าผมเป็น single issue voter คือที่ผมพูดถึงส้มบ่อยเพราะว่าส้มเป็นพรรคเดียวซึ่งกล้าแก้เรื่องเกณฑ์ทหาร และการแก้เรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยให้เป็นสมัครล้วนเนี่ยมันเหนื่อยที่จะต้องมานั่งเจอกับวิบากกรรมของวิชาที่พยายามที่จะอธิบายว่าคนซึ่งต้องการแก้การเกณฑ์ทหารเนี่ยไปด้อยค่าทหารอะไรเงี้ยมันไม่จริงมันคนละประเด็นการเสนอเพื่อแก้ให้เลิกเกณฑ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นการด้อยค่าทหารใดๆทั้งสิ้นนะฮะการสนับสนุนภารกิจที่ทหารไทยปฏิบัติในทุกๆด้านที่มีอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบของการคัดสรรกำลังพลเข้าไป ให้ไม่ใช่เป็นมาตรการบังคับ มันเป็นการ modernize ในการเพิ่มสิทธิและเสรีภาพของพลเมือง เพราะฉะนั้นความที่พรรคส้มเป็นพรรคเดียวซึ่งพร้อมและเสนอและกล้าแตะเรื่องนั้น ผมก็เลยพูดถึงวาระนี้ของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอย่างไรก็ดีเอาจริงแล้วพรรคอื่นก็ไม่ใช่ไม่มีของที่ผมพูดถึงดรพี่เอคือผมรู้สึกว่าใน industry ของการเมืองอ่ะมันเป็นอุตสาหกรรมแห่ง performative art อุตสาหกรรมแห่ง performative art ก็คือว่ามันจะเต็มไปด้วย generalist คำว่า generalist คือคนซึ่งรู้ทุกเรื่อง แต่ว่าอาจจะไม่สามารถลงลึกได้ในประเด็นสำคัญสำคัญ รู้ทุกเรื่องเนี่ยก็จะลื่นไหลไปด้วยคำพูดได้ในแบบที่สบายๆ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพอผมเห็นดรเอผมรู้สึกว่าเออแกมีกลิ่นของความเป็นวิศวกร เมื่อเวลาผมเห็นคุณชัชชาติแกก็รู้เรื่องในงานที่แกรับผิดชอบอยู่ใช่ไหมแกเสริมมิติของความเป็นวิศวกรเป็นอาจารย์ด้วยเข้ามาในงานของผู้ว่ากทมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผลของการเลือกตั้งมันไม่ใช่แค่จะสะท้อนอุดมการณ์ว่าคุณต้องการอุดมการณ์แบบไหนใช่ไหมคุณต้องการอุดมการณ์ส้ม หรือคุณต้องการอุดมการณ์สีน้ำเงินอย่างเงี้ยในแนวแบบภูมิใจไทยยกตัวอย่าง ผลการเลือกตั้งมันจะสะท้อนได้ว่าคุณชอบ generalist ที่พูดเก่ง หรือคุณชอบคนซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งสามารถลงรายละเอียดในงานบริหารเฉพาะด้านได้ มันอยู่ที่ว่าคุณต้องการนายกรัฐมนตรีแบบไหนนะครับนั้นผลของการเลือกตั้งมันจะสะท้อนสิ่งนั้นด้วย ถ้าผมสังเกตดูยกตัวอย่างทายาทของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คุณยศชนันเนี่ยคุณยศชนันเป็นคนซึ่งมี complexion โหงวเฮ้งแล้วก็ใบหน้าที่มีพลังดี แล้วก็สามารถสื่อสารในแต่ละเรื่องได้ใดแบบที่ปลอดอารมณ์ ไม่มีความโกรธเคือง แล้วก็ข้ามความขัดแย้งอย่างน้อยในประเด็นซึ่งเขานำเสนอแล้วคุณยศชนันเนี่ยมีความได้เปรียบตรงที่ว่าความที่สดใหม่ยังไม่มีแผล แต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าจะมองถึงจุดอ่อนคุณยศชนันซึ่ง outperform ความคาดหวังก่อนที่จะได้รับการเสนอชื่อขึ้นมา เพราะว่าก่อนที่จะได้รับการเสนอชื่อขึ้นมาเนี่ยคนไปหาเรื่องวิพากษ์วิจารณ์คุณยศชนันเพราะว่าเป็นบุตรของคุณเยาวภา แล้วเหตุผลที่คนไปวิจารณ์คุณยศชนันเพราะว่าเป็นบุตรของคุณเยาวภาเนี่ยเพราะว่าโดยปริมาณไม่น้อยเนี่ยรุ่นที่สองของนักการเมืองที่เป็นตัวพ่อตัวแม่เนี่ยไม่เก่งเท่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ หมายความว่าไม่เก่งในเรื่องของการบริหารและการสร้างบริวารและการสร้างเงินทอง แต่ว่าอาจจะเก่งกว่าในทางวิชาการ เพราะว่ามีโอกาสที่ได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่ เพราะว่าพ่อแม่มีฐานะแล้ว issue น่าสนใจปรากฏการณ์ยศชนันก็คือว่าคุณยศชนันเพิ่มความนิยมให้กับเพื่อไทยได้จริงในรอบนี้ แล้วตอนแรกผมไม่ได้อยากที่จะเห็นเพื่อไทยสามารถเพิ่มความนิยมได้ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าชนะการเลือกตั้งเพื่อไทยเนี่ยจะไปทางไหน เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่าตกลงแล้วบ่วงที่รัดคอคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นบ่วงที่คุณทักษิณปลดแอกตนเองออกจากความพร้อมที่จะเป็นขวาหรือยัง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกมนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยหลุดพ้นหรือยังหรือยังถูกบ่วงรัดคออยู่ ซึ่งสำคัญฟังผมดีๆนะฮะกองเชียร์เพื่อไทย ผมให้ benefit of the doubt ท่านอดีตนายก ว่าบ่วงรัดคอนั้นเนี่ยคุณทักษิณจะพ้น แต่ว่ามันไม่มีอะไรซึ่งมีความชัดเจนในมิตินั้น ผมพูดได้แค่นี้ แต่ issue ก็คือว่าการที่คุณยศชนัน outperform มันเป็นเพราะว่าความคาดหวังจากความที่คุณยศชนันเป็นลูกของคุณเยาวภาเนี่ยคนก็เลยคาดหวังว่าเฮ้ยก็ต้องสื่อสารได้ประมาณคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แต่ปรากฏว่าคุณยศชนันเป็นนักสื่อสารที่มีคุณภาพ แล้วด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และที่สำคัญมากไปกว่านั้นแบบที่คุณจะไม่เชื่อผม มันมีงานศึกษาเยอะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตสมรส สิ่งที่ทำให้คนชอบและไม่ชอบอีกคนหนึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่รูปร่างหน้าตา เมื่อผ่านไปสักระยะ สิ่งที่ทำให้คุณเบื่อ ชอบหลง ไหลรำคาญ เกลียดอีกคนเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะ คือเสียง คุณไปถามคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมา ยี่สิบห้า ปีดิคู่ไหนที่จะทะเลาะกันบ้านแตกอีกคนเนี่ยจะรำคาญเสียงคู่สมรสคู่ชีวิตรำคาญแบบที่ฆ่ากันได้แล้วเป็นอย่างนี้เยอะมากประมาณร้อยละหกสิบของคนซึ่งยังอยู่ด้วยกันจนแก่ ได้ยินเสียงแล้วแบบตะบะแตกนะฮะรำคาญเสียง มันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ว่าผมก็จะบอกว่าคุณยศชนันเนี่ยแกได้เปรียบไม่ใช่แค่ใบหน้าซึ่งเป็นมิตร แต่ว่าน้ำเสียงแกมันเป็นน้ำเสียงที่มีพลังกำลังดี แล้วไม่ดุดัน เข้าใจน้ำเสียงดุดันไหมฮะ เสียงผมอะดุดัน อย่างนี้ดุดัน อย่างนี้พร้อมด่า เข้าใจไหมฮะอ่ะผมแสดงให้ท่านผู้ชมฟังน้ำเสียงผมเนี่ยดุด่าแบบเนี้ยไม่มีใครทำได้เก่งเท่าผมแต่ผมจะบอกว่าความพิเศษของยศชนันก็คือว่าคุณยศชนันเนี่ยใบหน้าแกสบายๆแล้วน้ำเสียงแกเป็นมิตรแล้วมีพลังกำลังดีผมบอกอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมมนุษย์ส่วนใหญ่ที่ไปเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้สนนโยบายมนุษย์เนี่ยมันตื้นกว่าที่คุณคิดคนที่เลือกเพราะนโยบายก็มีแต่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยไปตามความรู้สึก instinct เวลาคุณได้ยินเสียงเวลาคุณฟังยศชนันพูดคุณมีความรู้สึกว่าเออคนนี้ใช่ว่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาทำเกินความคาดหวังด้วยความที่คนไม่ได้หวังว่าลูกคุณโยภาเนี่ยจะมีบุคลิกแบบนี้แต่ปรากฏว่าลูกคุณโยภามีบุคลิกแบบนี้แล้วน่ารักดีอ่ะฉะนั้นวันนี้ผมนั่งชมสองคนใช่ไหมผมชมดรเอผมจะชมคนอื่นก็ได้ผมมีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับทุกคนที่เล่นในเกมนี้หมดผมมีปัญหาเฉพาะคนซึ่งมาปล้นสิทธิ์ของประชาชนที่ชอบสอยชอบยุบนั่นคือศัตรูของประเทศชาติฟังผมนะฮะนักการเมืองพวกนี้ผมรู้จักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจตนาโอเคทั้งนั้นไม่ได้เป็นคนเลวอะไรส่วนใหญ่โอเคคนดีใช้ได้แต่คนที่ทำประเทศพังคือคนที่ยุบที่สอยที่คอยกำกับผมมีปัญหาแค่ตรงนั้นส่วนแต่ละคนซึ่งลงเล่นเนี่ยก็คือผู้เล่นผู้เล่นเนี่ย harmless แต่ว่าดรเอเนี่ยจุดอ่อนของแกคืออะไรอะดรเอเนี่ยเสียงแหบดรเอเวลาสื่อสารออกมาเนี่ยแกต้องพยายามและแกพยายามแล้วผมเห็นใจแกแกพยายามสื่อสารอยู่แล้ววันนี้เนี่ยดรเอลงพื้นที่และแกพูดคอนเทนต์ในฐานะวิศวกรได้ดีเยี่ยมแล้วผมบอกพี่เอเลยวันนี้ที่พี่เออธิบายแบบนี้ในการลงพื้นที่เนี่ยโอ้โหกินใจสื่อเยอะมากแล้วลงรายละเอียดแล้วให้ความรู้แต่ว่าในฐานะที่ผมเป็นคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสิ่งที่ผมรังเกียจที่สุดคือกลไกในการแทรกแซงและสิ่งที่เป็นมันไม่ใช่นิติสงครามแล้วฮะเขาเรียกนิติสงครามก็บุญแล้วมันคือการปล้นสิทธิราษฎรเรียกให้มันถูกคนที่บัญญัติคำนิติสงครามเนี่ยเขาอุตส่าห์ใช้ภาษาที่เป็นธรรมผมจะพูดให้มันชัดกว่านั้นมันคือการปล้นสิทธิราษฎรที่อุตส่าห์ไปใช้สิทธิ์ผมโดนปล้นสิทธิ์ในฐานะราษฎรมากี่รอบกี่พรรคกี่คนที่ผมชอบชื่นชอบเชียร์เป็นสิทธิ์ของผมไม่ต้องให้มีการเลือกตั้งถ้าเกิดจะปล้นสิทธิ์ผมเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเฮ้ยคุณให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่คุณปล้นสิทธิ์หลังการเลือกตั้งคุณจะมาในคราบของเสื้อผ้าพรทางกฎหมายแล้วปล้นสิทธิ์หลังเลือกตั้งผมก็ไม่เอาแล้วในมุมหนึ่งนะถึงแม้ว่าผมบอกว่าคุณภาพของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี drop เทียบกับในอดีตเพราะในอดีตระดับของนายกรัฐมนตรีแต่ละคนมันคือระดับของเบ้งความคิดมันสมองคุณภาพนายกรัฐมนตรีในอดีตระดับอะไรล่ะถึงแม้ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งระดับกึ๋นของความรู้ระดับอนันต์ปัญญารชุนระดับพลเอกชวลิตยงใจยุทธของเบ้งแห่งกองทัพระดับดรทักษิณชินวัตรระดับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นผมดีใจที่ถึงแม้ว่าระดับคุณภาพแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย drop เพราะว่ากลไกหลายเรื่องซึ่งมันไม่ควรจะเกิดที่กรองคนออกไปแต่ผมบอกว่าการที่นักข่าวไปทำข่าวแล้วได้มีโอกาสฟังคนที่มีความรู้มากกว่าบรรยายเรื่องให้ฟังเนี่ยนักข่าวคุยกับคุณยศชนันคุณยศชนันตอบแบบเป็นคนซึ่งมีความรู้ผมยังไม่รู้ว่าถึงเวลาเขาบริหารได้จริงหรือไม่แต่เขาตอบแบบคนที่มีความรู้ดรเอวันนี้ลงพื้นที่ก็ตอบแบบคนที่มีความรู้ในฐานะราษฎรผม appreciate คุณภาพของนักการเมืองคืออย่างน้อยพูดตามตรงต้องมีความรู้มากกว่าคนซึ่งไปสอบถามข้อมูล ผมไม่รู้จักคุณยศนันโดยส่วนตัวนะไม่เคยเจอเลย แล้วก็ผมคิดว่าเขาเก็บคุณยศนันไว้นานพอที่จะทำให้คุณยศนันไม่มีแผล ซึ่งฉลาดนะฮะอันนี้ดีดรเอผมไม่ได้สนิท แต่ว่าผมน่าจะเคยเจอในสมัยที่อยู่วิสคอนซินแป๊บหนึ่งแต่ผมไม่ได้สนิทกับใครจริง ๆ เท่าไหร่ที่ตอนสมัยเรียนนะฮะ